หลัง Apple เปิดตัว VR หรือ Vision Pro นะครับ พี่มาร์คมองว่า Vision Pro เนี่ยอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์แห่งโลกอนาคต แต่ไม่ใช่แนวทางการปฏิบัติของ Meta หรือว่าทั้งสองเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งกันโดยตรงนั่นเอง และพี่มาร์คเนี่ยได้ขิงเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังเป็นข่าวดีของเรานะครับชาว Meta เพราะยังไม่มี solution ไหนนะครับที่ล้ำเกินกว่าที่ Meta เนี่ยเคยสำรวจหรือทำได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ให้ความละเอียดสูงหรือเทคโนโลยีต่างๆ โดย solution ของ Meta นะครับสามารถให้ทุกคนเนี่ยเข้าอยู่ร่วมกันในสังคมโลกเสมือนได้เลย แต่การที่ Apple ทำนะครับคือให้ความเป็นส่วนตัว แต่ก็ยังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับโลกจริงได้อยู่นั่นเอง แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ Apple ใส่ลงมาในแว่นนะครับทำให้แว่นเนี่ยมีราคาสูงกว่าแว่น VR ของ Meta ถึง 7 เท่า โดยแว่น Vision Pro ของ Apple นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 121,000 บาทไทยนั่นเอง ส่วนแว่น Meta Quest 3 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวสัปดาห์ที่แล้วราคาอยู่ที่ 999 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 35,000 บาทนั่นเอง และการที่